อันนี้ดูไก่ตัวเมียครับ ตัวเมียแม่ไก่ อันนี้เป็นแม่ไก่นะครับ สำหรับแม่ไก่ อันนี้เป็นแม่ไก่ทรงเดิม ทรงเดิมสังเกตดูว่า ขาเขาก็จะไม่สูงมาก ตัวเขาจะใหญ่นะครับ ล่ำๆ อกใหญ่ๆ นะเก็บคาง ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแม่ไก่ที่สวย แต่ว่า ก็จะมีตำหนิตรงหางเอียงนิดๆ แต่ไม่เป็นไรเนาะ ตัวนี้ถือว่าเป็นแม่ไก่นี่ทำได้ อันนี้เป็นไก่ทรงเดิมทรงเก่านะ ถ้าใคร เข้ามาเรียนรู้ศึกษาใหม่ๆเนี่ย ก็จะแนะนำนิดนึง เป็นไก่ทรงเดิม แต่ว่าไม่มี อันไหนที่ ถามว่าทรงเก่าทรงใหม่อันไหนสวยกว่ากัน อันนี้ยังแนะนำไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับความชอบของคนนะครับ บางคนก็ชอบแบบเดิม น่ารักดีกลมๆ ป้อมๆกลมๆนะครับ แล้วก็อกใหญ่ๆ เก็บคางสนิทแบบเนี้ย สวยๆนะ แต่ว่าบางคนก็ชอบทรงใหม่ทรงสลิมนะครับ ทรงสลิมยืดดูสูงชะลูดอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าถ้าทรงใหม่ตรงนั้นนะอกเขาก็จะเล็กกว่า อกเขาจะเล็กกว่า ด้วยความที่ว่าเขาจะไปทางยาวมากกว่านะครับ แต่ตรงนี้น่ะเขาจะไปทางกว้าง หมายถึงหน้าอกจะกว้าง ตัวจะป้อมๆเนาะ เรามาดูนิดนึง นี่เห็นไหม นะครับ ก็จะประมาณนี้ ขาเขาก็จะไม่สูงมากนะ เป็นไก่ทรงเดิม ก็จะประมาณนี้ครับ นี่เป็นแม่ไก่ทรงเดิม สำหรับทรงใหม่ก็จะเป็นยืนดูสูงชะลูด เดี๋ยววันหลังจะมา แนะนำนะครับ มันก็ต่างกันนะดูง่ายๆเห็นไหม ดูง่ายๆ แต่ว่าขึ้นอยู่กับความชอบนะ อันเนี้ยตัวนี้ถือว่าเป็นไก่ฟอร์มสวยเลย ฟอร์มสวย บางคนก็ชอบแบบเดิมเนี่ย มันเล็กน่ารัก แล้วก็ดูเก็บคาง มีเสน่ห์กลมๆนะ ขึ้นอยู่กับความชอบ โอเคครับ